อ้าวครับ วันนี้เรามาเจออ่า F C นะครับ หนุ่มเหล้าขาวนะครับ สายแจกนะครับ คุณประสิทธิ์ผู้ทองนะครับอ่านะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวรอรถลงว่างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทักทายพี่เขาสักนิดนึงนะครับนะครับ วันนี้ก็อ้าวอันนี้ครับ ก็หลายกลุ่มแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยว อ่านะครับ เดี๋ยวรอรถว่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขอทักทายกับพี่เขาสักนิดนึงนะครับ เอาก็ไม่ได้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  ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้